มาครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับ เรามาอยู่ในคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่าน่ะเอ่อผู้เล่นที่กลับมาเล่นน่ะ จะสร้างตัว ในช่วงไหนคุ้มสุดนะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงนี้แหละ ช่วงที่ผมทำคลิปไปแหละนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเกมเนี่ยมันจะแจกแพ็กการ์ดนี้มาเพื่อน และวันนี้ผมจะมาสอนรีไอดีเนาะ ก็คือ อ่ามันจะมีของทางด้านระบบเกมนะครับ เพื่อนๆกดไปที่ตั้งค่าเนาะ ไม่ว่าจะเป็นระบบไหนก็ตามครับ เพื่อนๆเห็นคำว่าลบบัญชีไหมนะครับ นี่เลยจะเป็นวิธีการรี ไอ ดี ใหม่ใหม่แบบว่าโคตรง่ายไม่ต้องโหลดทรัพยากรใหม่นะครับ ก็คือจะเป็นการแบบลบบัญชีออกไปเลยนะครับ อันนี้ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ใครที่ทำนะครับก็หนึ่งนะครับต้องเป็น เมลที่แบบสมัครใหม่จริงหรือว่าจะเป็นไลน์ที่แบบสมัครใหม่จริงแบบเพิ่งแบบเพิ่งเล่นเลยนะครับ หรือว่า อ่าแบบเพิ่งเริ่มเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะสองนะผู้เล่นที่กลับมาเล่นนะครับ แล้วแบบว่าจำ ไอ ดี ตัวเองไม่ได้แล้วแบบอยากจะอ่าสร้าง ไอ ดี ใหม่เนี่ยผมก็แนะนำให้เป็นไลน์อื่น หรือว่าไม่ก็เป็นเมลอื่นนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้เสียใจภายหลังว่าเราลบบัญชีไปแล้ว ลบบัญชีที่นี้ครับก็คือ ต้องดูดีนะ ถ้าแบบเพื่อนๆเข้า ไอ ดี หลักอยู่แล้วเพื่อนๆไปไปเผลอลบเนี่ยก็คือชิบหายนะไม่สามารถกู้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น ไอ ดี แบบ อ่า ไอ ดี รองหรือว่า ไอ ดี อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถลบไปเลยเนาะถ้าไม่ซีเรียสอะไรแบบนี้นะครับ วันนี้นะครับผู้เล่นใหม่นะครับหรือเป็นผู้เล่นที่กลับมาเล่นอ่ะ จะได้เป็นแพ็กการ์ดตัวละครนี้ไปเพื่อนๆและซึ่งตัวละคร meta เนี่ยมันเยอะมากนะครับ ผมจะมารีเปิดให้ดูประมาณ สิบ ครั้งนะเออก็เดี๋ยวจะลบ ไอ ดี นี้ สิบ ทีนะครับ ก็ถ้าได้เป็นตัวละครแบบอ่าอันไหนเนี่ยผมก็น่าจะเก็บไว้สัก อ่าไว้ทำคอนเทนต์เออก็เดี๋ยวเราไปรอดูว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรเป็นคอนเทนต์หน้าแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่เหมือนมา เป็นแบบ กำลังใจให้กับผู้เล่นใหม่แล้วกันนะครับ ที่ <laughs> จะรีหา ไอ ดี ตัวละครนะเนาะเออหรือว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าที่กลับมาเล่นอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ลองไปรีดูกันได้อะ โอเคครับแพ็คนี้ก็จะมีตัวละคร meta หลายตัวนะผมไม่มั่นใจมีอะไรบ้างนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวละครตามนี้เลยนะครับเพื่อนก็จะมีเคที่มีทูตสวรรค์มีไดริสมีฮิลดาแต่ผมอะคือสุ่มไปอะเออผมก็เห็นเป็นผมได้เป็นเมเรียวเพื่อนเมเรียวสองตัวเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นของทางด้านอะไรนะ อาเคที่แล้วก็เป็นอิมเมอร์ทันซิตนะครับที่เหลือนะก็จะมีเปอร์เซ็นต์อ่อนตามนี้มีตำนานคารินด้วยนะใครที่แบบขยันรีเนี่ยก็สามารถรีหาตำนานคารินได้เลยนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความขยันของเพื่อนๆแล้วกันโอเคครับเวนนี้น่าจะเป็นเวนที่ อ่าค่อนข้างดีเพราะว่ามันแจกการ์ด meta มาให้เราแบบรีหานะเออเป็นผู้เล่นใหม่นะครับก็ลองพยายามรีหาแล้วกันนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยการ์ดตัวละครสมัย ใหม่เนี่ยมัน หลายๆตัวมันก็เล่นได้เนาะเออนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปเปิดกันนะครับอันนี้ก็คือไปดีแรกเดี๋ยวผมจะไปเร็วๆเลยนะครับก็อันนี้เป็นดีที่หนึ่งนะสาม สอง หนึ่งได้อะไร โอเคครับเพื่อนๆ ก็ได้เป็นทูตสวรรค์กุยงเป็นไดริสและเป็นอ่าดาร์กไกอาดีสุดน่ะน่าจะเป็นดาร์กไกอานะครับไอดีแรกถือว่าเกลือนะครับต้องบอกว่าการรีครั้งแรกถือว่าเกลือนะเดี๋ยวผมจะรีสิบครั้งให้ดูและเราจะตัดภาพไปรีครั้งที่สองกันเลยดีกว่าครับส่วนนี้จะเป็นวิธีการลบนะครับเพื่อนๆกดเข้ามาที่ตั้งค่าแล้วก็ลบไปเลยนะครับนี่มันจะถามเราก่อนเนาะแล้วเราก็กดติ๊กถูกครับเพื่อนๆมันจะให้เรายืนยันอีกทีนึงครับเพื่อนๆเห็นไหมอ่ะเราสามารถกดไม่ก็ได้ครับ ก็มันจะให้เราแบบยินยอมแบบ สองถึงสาม ทีเลยเพื่อนเห็นไหมนี่ครับ ดำเนินการลบหรือเปล่าอันนี้เป็น ไอ ดี เมลผมเป็น ไอ ดี ไก่นะก็คือไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ ไอ ดี เก่านะครับเออก็เลยสามารถลบได้เลยอ่ะลบไปเลยครับ แบบนี้อ่ะขึ้นมาลบนะครับก็จะกลับไปสู่หน้าจอหลัก โอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาต ไปตอนที่ผมสร้าง ไอ ดี เสร็จแล้วแล้วกันนะครับ
Two thousand years later.
ก็มาอยู่ช่วงรีครั้งที่สองนะครับก็อ่าช่วงรีในช่วงนี้มันน่าจะคุ้มที่สุดแล้วเนาะมันจริงๆมันมีแบบพวกเนี้ยเคยแบบมีมาแล้วนะครับแต่นานๆทีมันมาทีแล้วก็ rate อ่ะ เห็นรู้สึกว่าจะง่ายเนาะก็แนะนำเป็นช่วงนี้แล้วกันนะใครที่จะจะจะรีรี ไอ ดี หรือว่าอยากจะหา ไอ ดี ไปเล่นนะครับ โอเคครับรอบที่สองมาดูกันว่าผมจะได้ตัวละครอะไรนะครับเพื่อนๆอ่ะมาดูกันนะว่า เราจะได้แบบตัวละครเมตง meta หรือเปล่านะครับติดไม้ติดมือกลับไป และนี่คือครั้งที่สองในการรีครับ โอ้โหเพื่อนๆและรอบนี้ครับ มาเป็นของทางด้านเอ่อเพทิสเดสนะครับเป็นเดสร่างที่ เอ่อเก่งนะก็คือมันก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับร่างแรกแหละนะครับเพื่อนๆ
Okay.
แต่ร่างเนี่ยมันจะมีป้องกันขโมยเบิ้ลแค่สามทีเนาะ แล้วก็เป็น Hunter พิวเลยครับเพื่อนๆอ่ารอบนี้ก็ถือว่าไม่เกลือนะรอบแรกเราเกลือครับ ก็เดี๋ยวผมจะรีสิบรอบมาดูกันว่ารอบไหนจะได้ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆรีได้ตัวละครอะไรคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือเป็นผู้เล่นที่กลับมาเล่นอ่ะเปิดได้ตัวละครอะไรคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันเนาะ มาอยู่ของทางด้านตัวที่สามนะเพื่อนอวยสามนะที่จริงถ้าผมรีได้ตัวละครดีๆเนี่ยผมสามารถไปสลับเมลแล้วก็มา อ่าเก็บไอตัวละครที่ผมรีได้ดีๆไว้ทำคอนเทนต์ในอนาคตก็ได้นะเออคือแบบมันเป็นตัวละคร meta อะไรเงี้ยก็เก็บไว้ได้นะแต่จริงๆแล้วผมคิดว่าผมก็รีบๆเถอะนะครับ เอ่อเมลผมมีเยอะมากนะจริงแต่ก็ช่างมันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอ่าถ้าเจอตัวละครสวยๆจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บไว้สักตัวหนึ่งเนาะโอเคครับมารอบที่สามครับ จะได้อะไร เฮ้ยรอบนี้เป็นฮิลด้าครับเพื่อนๆดีที่สุดเนี่ยครับรอบที่สามก็เป็นตัวละคร อย่างสายล้มที่ไม่ใช่สายไม่ใช่สายล้มสายวิที่ต้องใช้สมองในการเล่นโคตรเยอะเลยครับตัวละครเนี้ยถ้าเทียบกับตัวละครแบบสายวิทั่วไปเนี่ยเอ่อตัวฮิลด้านี่เล่นยากสุดนะเพราะว่ามันต้องคำนวณของทางด้าน turn ด้วยนะครับก็ โอเครอบนี้ได้ตัวหนึ่งครับรอบอ่ารอบแรกอ่ะได้ ได้ดีสุดแค่ไก่อาจะยังกากใช่ไหมครับรอบสองเนี่ยได้สองตัวเลยตัวดีครับรอบสามเนี่ยได้แค่ตัวเดียวไปรอบที่สี่กันบ้างครับ มาครับแล้วมาอยู่กันรอบที่สี่นะที่จริงใครที่อยากจะรีเนี่ยผมก็สามคิดว่าสามารถรีได้เนาะแล้วก็สลับเมลเอานะครับวิธีการสลับเมลก็อย่าลืมไปสลับแล้วกันนะครับเพื่อนๆอ่ะ รอบที่สี่ครับไป โอ้โห รอบที่สี่ดีสุดก็เป็นแค่ดาร์กไกอาเหมือนเดิมครับ แล้วก็เป็นไดริสนะ ป่ะ เราไปรอบที่ห้ากันเลยครับ แล้วมารอบที่ห้ากันนะครับ ที่จริง อ่า ช่วงเนี้ยมันก็เป็นช่วงของทางด้านรับตั๋วภารกิจเล่นนะ ผมไม่มั่นใจว่าหมดวันที่อะไรนะ แต่ผมลองรับไปดูนะครับ ก็มาร์ตี้ไอ้พวกอะไรเนี่ยยังอยู่นะครับ เงื่อนไขของมันเนี่ย เอ่อ น่าจะรับได้อยู่นะช่วงนี้เพื่อนๆ ก็มันไม่มีเวลากำหนดอะ แค่แบบเพื่อนๆแค่ อ่า เข้าล็อกอินนะครับ คนที่กลับมาเล่นหรือว่าคนที่เล่นใหม่น่าจะมีอยู่นะครับ ก็เพราะว่าผมอะได้มาเหมือนกันนะ ไอ้เนี่ยตั๋วภารกิจนะครับ อย่าลืมไปเล่นแล้วกัน ใครที่อยากจะปั้นเนาะ นะครับ รอบที่ห้านะ ก็เป็นช่วงที่น่าปั้นที่สุดแล้วอะ รอบที่ห้าดีสุดคือซิดเพื่อนๆ อิมเมอร์ชันซิดไปรอบที่หกกันดีกว่าครับ มาครับ ครั้งที่หกนะ ก็ผมตั้งชื่อว่าอวยนะเพื่อน ทุกตัวละครผมจะตั้งชื่อว่าอวยนะ เพื่อนๆอย่าอ่านเข้าใจผิดแล้วกันนะครับ คือมันรู้สึกว่าเหมือนจะมีขายอยู่ป่ะ ในร้านค้ามันเพิ่มเรทแบบนี้ไหมอะ เออ ผมคิดว่าถ้ามันเปิดได้ตำนานคารินสักหน่อยเนี่ย อาจจะไปลุ้นตัวหลักนะ มันแพ็คละสองร้อยห้าสิบ ก็แพงอยู่นะเพื่อน ถ้าเทียบกับเติมพาร์ทผมว่าเพชร ไปเติมพาร์ทดีกว่านะ เออ แล้วก็ซื้อแพ็คพวกเนี้ย หรือ หรือว่าไม่ก็ไปรอแบบ ซื้อแพ็คที่มันมาขายแบบหกเก้าบาท สามแพ็คอะไรเงี้ย เยอะๆดีกว่าเนาะ เพราะมันเปิดได้แค่รอบเดียวครับ เพื่อนๆ คลิกเดียวสองร้อยห้าสิบอะ นะครับ รอบที่หกนะ ดีสุด อุ้ย เป็นโดยอนหวานเพื่อน อุ้ย ได้อยู่นะ โดยอนกับไกอานะ นะครับ ก็ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปรอบที่เจ็ดกันนะครับ รอบนี้ผมก็ โดยอนอ่ะ ผมไม่ ยังไม่ค่อยอยากได้ไง แล้วมาครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับ ก็ จะได้อะไรไปดูกัน โอ้โห นึกว่าจะได้ทูตสวรรค์หมดนะครับ โอเค ได้เป็นฮิลด้านั้นเพื่อน คือจะมีโดไอ้นี่คารินสักตัวไหม ถ้ามีคารินเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้มีแบบแรงบันดาลใจในการไปเติมเปิดตัวหลักเนี่ย มาครับ แล้วครั้งที่แปดนั้นเพื่อน ก็จะได้ตัวละครอะไรไปดูกันนะครับ อ่ะ ถ้าไม่มีเลยเนี่ย เดี๋ยวผมว่าเราไปรีวิวพาร์ทกันเหมือนเดิมดีกว่า เปิดตำนานพาร์ทน่าจะได้ลุ้นกว่านะครับ โอ้โห รอบนี้เกลือเขาเพื่อนดิ ทูตสวรรค์กูยงสามตัวเป็นเคดี้สองตัวปะ รอบที่เก้ากันดีกว่าครับ และมาครั้งที่เก้ากันนะครับ เพื่อนๆก็เริ่มคัดจมูกแล้ว คลิปที่ผมอัดตอนนี้ไม่ดึกนะเพื่อน สี่ทุ่มครึ่งนะครับ สี่ทุ่มสี่สิบนะครับ ก็ หนาวบ้านผมนี่หนาวมาก อ่ะ ครั้งที่เก้าเราจะได้อะไรไปดูกันครับ โอ้โห ดีสุดเป็นดาร์กไกอากับซิดนะครับเพื่อนก็ อ่ะ ไปครั้งสุดท้ายกันนะครับ ขอเป็นตัวละครดีๆหน่อยละกันครับ เราจะได้เก็บไว้เผื่อไว้ทำคอนเทนต์ อี พี หน้านะครับ แล้วมาถึงตัวละครสุดท้ายที่เราจะรีกันนะครับ ก็คือจะเป็นอวยสิบนะครับ ก็คือตัวนี้ อ่ะ ก่อนจะจากไปนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมทำมาเพื่อที่จะ อ่า เป็นเหมือนกับคลิป เขาเรียกว่าไงนะ คลิป อ่า วิทยาทานแล้วกันนะครับ ใครที่แบบว่าจะรีจะหาตัวละครอะไรเงี้ย อ่ะ เป็นผู้เล่นอยากจะ ปั้นเองนะครับก็ลองรีตามนี้ได้ส่วนถ้าใครที่แบบขี้เกียจปั้น ก็สามารถไปซื้อดีได้นะอันนี้ผมก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับก็ถ้าซื้อดีก็ระวังแล้วกันนะครับระวังโดนเกรียนแล้วก็ดูร้านขายดีดีๆนะครับส่วนใครที่อ่าอยากจะปั้นเองเหมือนกับผมเนี่ยคือผมเป็นคนที่ปั้น ไอ ดี มาเองเนาะไม่ได้ซื้อมานะตอนที่ อ่าผมขาย ไอ ดี หลักไปเนี่ยผมก็ยังมี ไอ ดี รองเล่นใช่ไหม ก็เลยปั้น ไอ ดี รองมาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็ ก็อันนี้นะครับเป็นรีรอบสุดท้ายละนะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะว่าชอบแนวนี้หรือเปล่าแต่จะทำมาให้ดูเรื่อยๆนะครับเป็นวิทยาทานให้กับผู้เล่นใหม่ละกันเนาะเผื่อแบบผู้เล่นใหม่จะเอาไปทำตามแล้วก็รีตามอะไรแบบนี้นะครับ และเปิดไปเลยได้อะไร อุ้ยได้เป็นโคนเพื่อนฮิวด้ากับโคว่ะเฮ้ยไอดีนี้น่าปั้นนะเพราะว่าอะไรหนึ่งนะครับมีสายล้มสองมีสายวิกครับเพื่อนๆ เออไอดีนี้น่าเก็บไปเล่นเหมือนกันนะแต่ผมจะหาน้องคารินนะดิผมชอบโบเดลผมไม่ชอบ skill นะถึงแม้ว่าโคน่ะตอนนี้โคขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆก็ในเซิร์ฟเนี่ยเป็นตัวละครที่ อ่าเล่นง่ายที่สุดละสำหรับผมนะสายล้มที่เล่นแบบโคตรง่ายเงื่อนไขการเล่นแบบง่ายมากครับไม่มีตัวไหนง่ายเท่ากับโคแล้ว อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเพื่อนๆชอบตัวละครไหนกันแต่ผมว่าชอบโคเพราะว่ามันเล่นง่ายแค่นั้นเองโอเคคลิปนี้ไปก่อนละครับเพื่อนๆบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับผมก็อย่าลืมไปดูแล้วกันนะเพราะว่ามันอันดับหนึ่งจริงๆนะครับเป็นเวอร์ชั่นของทางด้าน President Cole นั่นเองนะครับ